ปรี่แก้ปมดราม่าฮั้วของแจกแฟนๆรายการ เจนนี่ ปาหนัน พิธีกรชื่อดังขออภัยความผิดในอดีตคณะทัวร์ว่ายังไงเอ่ย เป็นการเผยความจริงที่น่าตกใจเอามากๆสำหรับผู้ชมทางบ้านที่ได้รับรู้เรื่องราวอันเน่าเฟะวงการบันเทิงไทยครั้งนี้ หลัง เจนนี่ ปาหนัน เล่าเรื่องย้อนวันวานสมัยทำงานรายการทีวี โดยพูดถึงการฮั้วของแจกผู้โชคดีที่ส่ง SMS มาร่วมชิงรางวัลเป็นการเตี๊ยมกับทีมงานเพื่อให้ได้ของแจกชิ้นนั้นเอาไว้เอง ทำเอาโลกออนไลน์เดือดสุดๆ พร้อมแห่กันซัดหนักจนเทปรายการตอนดังกล่าวเป็นอันต้องปิดไป จากกระแสโซเชียลที่พัดพายุโหมกระหน่ำ ทำเอา เจนนี่คนต้นเรื่องต้องออกมาขอโทษขอโพยดราม่าดังกล่าวผ่านทางทวิตเตอร์โดยระบุข้อความว่าจากเรื่องที่สัมภาษณ์ในรายการกินแกล้มเล่าประเด็นการแจกของรางวัลในรายการเจนนี่ขอโทษทุกคนจริงๆนะคะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆและขอน้อมรับผิดทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นเจนนี่ขอโทษคนดูและพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำให้เสียความรู้สึกและผิดหวังในตัวเจนนี่ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เรื่องนี้ถือเป็นการกระทำที่ผิดของเจนนี่จริงๆ เจนนี่จะให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้ตัวเองได้ตระหนักถึงความผิดนี้ ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ ปรี่แก้ปมดราม่าฮั้วของแจกแฟนๆรายการ เจนนี่ ปาหนัน พิธีกรชื่อดังขออภัยความผิดในอดีตคณะทัวร์ว่ายังไงเอ่ย เป็นการเผยความจริงที่น่าตกใจเอามากๆสำหรับผู้ชมทางบ้านที่ได้รับรู้เรื่องราวอันเน่าเฟะวงการบันเทิงไทยครั้งนี้ หลัง เจนนี่ ปาหนัน เล่าเรื่องย้อนวันวานสมัยทำงานรายการทีวี โดยพูดถึงการฮั้วของแจกผู้โชคดีที่ส่ง SMS มาร่วมชิงรางวัลเป็นการเตี๊ยมกับทีมงานเพื่อให้ได้ของแจกชิ้นนั้นเอาไว้เอง ทำเอาโลกออนไลน์เดือดสุดๆ พร้อมแห่กันซัดหนักจนเทปรายการตอนดังกล่าวเป็นอันต้องปิดไป จากกระแสโซเชียลที่พัดพายุโหมกระหน่ำ ทำเอา เจนนี่คนต้นเรื่องต้องออกมาขอโทษขอโพยดราม่าดังกล่าวผ่านทางทวิตเตอร์โดยระบุข้อความว่าจากเรื่องที่สัมภาษณ์ในรายการกินแกล้มเล่าประเด็นการแจกของรางวัลในรายการเจนนี่ขอโทษทุกคนจริงๆนะคะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆและขอน้อมรับผิดทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นเจนนี่ขอโทษคนดูและพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำให้เสียความรู้สึกและผิดหวังในตัวเจนนี่ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เรื่องนี้ถือเป็นการกระทำที่ผิดของเจนนี่จริงๆ เจนนี่จะให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้ตัวเองได้ตระหนักถึงความผิดนี้ ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ